โอ้ยก็เป็นกล่องมั่วๆ
ประกาศได้รบกวน
อืมใครเดี๋ยว
ไปมาแล้วเราก็ออกไปเอาบักม่วงมากินจ้ะ
แมน
อืม <chuckles>
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พ่อใหญ่เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
ได้ยาละลายลิ่มเลือดมาอีกเพิ่ม
มากินข้าวนำกันครับวันนี้ครับ
ออกมาแล้วติ
ออกแล้ว
อ๋อ
บ่ได้นอนโดนดอกถ้า
อืม
เราฟื้นไวเราบ่มีอาการว่าชาหรือว่าอ่อน
กิ่งแก้วโอ้กิ่งแก้วมาคนแรกเลยแอดมินเราผุ่นนั่งอยู่ผุ่นนั่งอยู่เธอเลยอยู่ผุ่นที่ไกลผุ่น
ยายว่าเอ้าคือว่าพ่อใหญ่เข้าโรงบาล
คุณหมอ
แม่นดีค่ะ
ครับวันนี้มาส่งดูก กระดูกบูญาตายายทั้ง ปัญญาสวัสดีครับพี่อาจ
สวัสดีจ้า
ครับ โอ้พี่อาจไหม
ไม่กับข้าวไว้
พี่อาจวันนี้มาหาพี่อาจนะครับผมไอ้น้องอยู่นะกิน พี่น้องเขาเมืองว่ามันหยัง ไอ้เมืองอันนี้ อันนี้อ๋อหวก อันนี้ แกงฮวกไส้นอไม่สมฝีมือพี่อาจ
เจตนา
อันนี้ อัน
ถึงหัวถึงเขียดหน้า
อืม
อันนี้
อืม
อ่อมเขียดอีโม่
ออมเขียนโมบื้อแก้วน้องแก้ว
ปลาแดกบอง
นะครับ ปลาเด็กบอง อันนี้ขาดบ่ได้ ผมม่วง ผมม่วงนะครับเนี่ยผมม่วงฝานนี่ฉันจำนี่ฝานมันกินซื่อเนี่ย
ถือถุงมัน
อืมใครอยู่อันเนี่ย
ข้าวถือถุงข้าวที่มีข้าวแกน
อืม อ๋อ
เนาะ
อืม
อันที่มันแดงๆแหล่ๆไหม
อืมแกมบอมแกมทุกมัดทง
เจ้ อยู่เนี่ย
อืมแล้วที่เอามาอันเดียวให้ไว้น้ำเล่าอยู่ที่มัดอยู่คน เลื่อนไปกิน
เนื้อย่างก็มีอยู่
เดี๋ยวเราคุณอาเดี๋ยวเอาเขาไปเปลี่ยนไปกิน
บักม่วงป่าต้นอยู่เรือน
อืม
แก้วชัดเจนไหมกินแก้ว
รู้แล้วสิ
สุกแล้วต้นมื้อเช้า
ชัดเจนไหมไรพ่อ
นี่นะ
แม่น
เอา
มัวไหม
ยังว่าบ่อยู่นี่เฮ็ดจั่งใด
อะไร
เขาสิเก็บให้บ่
หวกไหม หวกไหมครับอันนี้อ๋อหวกไหม เนี่ย โอ้ย เห็นผมเป็นทั้งสี่ผมก็กินอยู่ดิอ๋อหวก
หน่วยใหญ่
อ๋อหวก
อืม
อ๋อหวก
นี่ยังก่อน
อืม
ยังมาหัว แก
อืม คันบ่อยู่สี่มื้อนี่มันสิสิหล่นเต็มดินล่ะ
อืม อืมแกงหวก
เอาเราตอนมาแช่ตู้เย็นได้
บอกผู้ใจ
แกงส้มผสม
ตอนลงมา ตอนลงมาบ่ม
บอกบ่บ่ซอย มันบ่แซ่บ
อืม
ให้มันหล่นเอา
บ่ตอนนั้นก็เพื่อไปกรุงเทพนำแหม
สวัสดีแปดท่าน
แต่ว่าหล่นมื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้หลายหน่วยอยู่
แม่นแล้วแต่ก็เก็บไปเด้อ
ครับ ต้องโอ้ยมันก็กินมะเตี๋ยวเดี๋ยวนะอัน
เพราะว่าทางพู้นเขาก็เอาไป
นี่ไหมตักไหม
ทางชัยภูมิ
อืม
ของเขาก็มี
นะ มันจะกินสิเนาะอ้อมหัว มันกินเลยเนี่ย จำลงไป อืม
หน่วยบักพริกอยู่ในอ่อมติ
อืม
หน่วยบักพริกเอาใส่หลาย
อันนี้ คุณหมอตั้งเขียนมั่ว
แซ่บ
อันนี้เป็นด้วยสิ
อืมบ่เห็นโตก็ได้แล้ว
<laughs>
สวัสดีสิบสี่ท่าน สิริรัตน์อินเมฆสวัสดีครับ มากินอ้อมหวกครับ อ๋อหวกแกงหวกเส้นน้ำผสม อันนี้ อันอ้อมเขียนหมูเขียนหมูเอามาฝักนะครับบนอ้อมเขียนหมูเป็นตัว
มันเดี๋ยวเป็นโตญี่ปุ่นเห็นว่าเป็นโต
ถ้า
อืม
อันนั้นคือเจตนานี่ครับเนี่ยใส่เจตนานี่
อืม
ใส่เจตนา
แกงเขียดจะนาใส่หน่อไม้ส้ม
ครับ
อืม
ออมหวกเนี่ยแกงหวกเนี่ยต้องใส่ขี้ด้วยถ้าไม่ใส่ขี้ไม่กิน
อืม <chuckles> มันสิเหม็น
อืม
<chuckles>
หมกพริกงง ดาวเรืองสวัสดีครับ พี่ดาวเรืองสวัสดีครับ สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะครับ อยู่ที่ไหนครับสารคามครับ สารคามสารคาม สารคามคือบ้านเกิดจะขอเตือนและแทนคุณมานะ ครับ ผมไล่ทั้งนี้ดีกว่าเนาะ ไว้ทั้งนี้หรอ นี่อ่ะ ขอเออมิเสียขาด โอ้เสียขาดเลย
ใส่ตัวน้อยเนาะ
โอ้
วก <laughs> เสียงขาด
เอา
เสียงกวบเลย
คือเห็นผมผู้เดียวที่นี่
เอา แต่เป็นผู้เดียวก็เห็นโลด
คุณหมอเออเออเอาเห็นผู้เดียวเห็นผู้เดียว
มันเต็มโพด
ครับ มานะครับ ออมหวก กินอย่างนี้ละอืม ออมหวก
สดเอา
อืม
อ่อมนี่ก็เหลือหลายอยู่
อืม ออมเจ็ดจะนะว่ะ อืมครับต้น
แกงเขียดจะนาใส่หน่อไม้ส้ม
แม่ ผมอยู่พานกระต่าย พานกระต่ายนี่พิษณุโลกหรือว่าต่ายป่าโมกป่าโมกป่าโมก ใช่ไหม พิษณุโลกหรือว่าอะไรนะ พานกระต่ายพานกระต่าย อยู่ที่ไหนนะครับพานกระต่าย มากินข้าว ผมอยู่พลานกระต่ายเอ้า ศิริรัตน์นี่ผมนึกว่าผู้หญิงชื่อผู้หญิงไหม กินหวกไหมล่ะ
<chuckles>
แบบปาก
ครับ
เอาสอนตัวสดนึกนะ
อืม
อืม
มันย้อยใส่หมดเลย
อืม ทอดบักม่วงปลา
อันนี้ อ้อมจันโม เอามันเปิดคอมเมนต์นะ อืม
อืม
นี่ออมจะอะไรนะปากขา
ผักขา ขา กับดอก นี่ก็ ดอกแค
ไปขายอ่างมุกเงินกัน
ทางโน้นกินฮวกไหมครับ ใช่ทางกระต่าย
ดอกแค
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เก็บซุมื้อซุมื้อได้มื้อละถุงละถุงดอกแค แคหลายๆ
แซ่บมาก หรือบอหลา นี่มันก็เยอะแล้วไงกินไม่หมด อืม เจ้า
นัดบอกว่ามาส่งแนวสัน
เนี่ยนะเอาหวกเหรอ
มามา
ถ่ายรูปส่ง ว่ามาส่งแนวได้ว่าเหลือกันเด้อ
เหลือแน่นอน
เหลืออยู่เนี่ยออม
เยอะมาก
อืม ต้องตักเอา
ฝนตกมากได้กินหวกแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเตือนสวัสดีครับแซ่บบัวปลาคำนี้แซ่บแล้วเนาะ
มันมาบักม่วงกับแจ่วเผ็ดๆเด้อว่าซั่น
อืม เดี๋ยวเตือน
หลวงป้า
ชอบกินนี่หรือเปล่า จะกินหวกไหม เตือนจะกินหวกไหม ไม่มีจังหวัดครับอ๋อครับ กักกินงวยงวยอยู่บ่มางงงับงำงับอยู่ งงงับอยู่ อันนี้ แกง หน่อไม้ส้ม
ใส่เกลือ่นะ
ใส เกจนาใส่หวกนะครับ อันนี้ ลูกออสหรือว่าแกงหวกอันนี้ ออม เจ็ดโม่ ใส่ดอกแก้ อันนี้ปลาร้าครับ
บักม่วงปลาสุกน้ำเนื้อเพิ่นเคยกิน
ใส่ วงอ๋อเนี่ย ของหวานของหวานก็คือ มะม่วงป่า เนี่ยมะม่วงป่านะครับเนี่ยมะม่วงป่าสุกบนม่วงน้อยนี่ มะม่วงป่านะครับ
แต่ว่าอยู่บ้าน
นี่ อันนี้คือละมุด มะม่วงป่าอยู่บ้านมานะ <laughs> นี่ต้นมันนะ ต้นม่วงป่าอยู่นั่น ต้นม่วงป่าอยู่บ้านเยอะเลย เห็นแล้วน่ากินอ๋อกินยุ่นมาครับ มะม่วงป่าอยู่บ้านมานะ <laughs> ชัดเจนอยู่ใช่ไหม ถามแอดมินก่อน เห็นแล้วน่ากินอ๋อกินยุ่นมาครับ ครับแอดมินของเราคุณหมอ ชัดเจนอยู่ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยมีแนวบ่อยากเว้า แล้ว กระเช็ดปากก่อน
เสร็จปากก่อน
<laughs> บ่อยากบอก แอดมินของเราคุณหมอ อืมหมอ ครับโอ้ยโอ้ยมีแนวบ่อยากเว้า แล้วเสียงลงอีกกระเช็ดปากก่อน บ่อยากบอก
ฟังเนาะ
โอ้
โอ้ย
<laughs> แต่ตั้งเลยก็ว่าดีใจ
กินกันยากเนาะ
งาน จะเป็นยังไงบุ นี่มันจะเห็นสองคน
อืม
ไปอาจกินทั้งนั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวอยากเห็นน้ำ
เออ ไอเตี้ยมีข่อยผู้ดีปะ
เต็มกล่องอยู่
คุณหมอ
ดีแน่อยู่ข้างหลัง
หกสิบเก้าครับหกสิบเก้ายายเตยหกสิบเก้าไม่ใช่อายุนะ น้ำหนัก <laughs> เขาบอกว่าพูดกับผู้หญิงเนี่ยห้ามพูดเรื่องน้ำหนักกับห้ามพูดเรื่องอายุ อืม กินหลายนั่นท้อง กินหลายอิ่ม กินหลายหลีนี่เปลือง
เห็นว่าเขา
เพราะว่า
อันนี้แกะอ้อมเขียนหมูเขียนหมู
กินกับกินกับเลนมาเนี่ย
อืม
อืม
ที่ว่ามากินกับเลน
กินกิน
ปัจจุบันแซ่บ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 นะแซ่บจังไหนมันนึกกินมาเหลือเต็มถ้วยอยู่ <laughs> มันหลายคือเพิ่นวานนะ
บ่อึดบ่อยาก
อืม งานตัวหละพนันนะ เอาเรียกบัญชีมาแม่เฮ้ยเจ๊เจ้า
อืม จะบัญชีมาเจ
เพิ่นว่านี่หมดเนี่ยงามตัวบ่ท่านว่า
ศูนย์แปดเก้าความเพจนะคะ สนับสนุนผู้สนับสนุนหลัก
โอนไปให้เพิ่นบ่แม่นให้เพิ่นโอนมาให้
อ๋อฝันค่ายองตัวเนาะ
อืม
บ่ต้องโอนให้ตัวค่ายอง
ห่วย งามคนรอแม่นครับเจ๊เจ๊สุดยอด บ่ดีใจ อันนี้พี่สาว
ดีใจ
บ่ว่าเลย
บุญกินแก้วนั่งอยู่ กุลสตรีให้มานางเหยียดซอย
นั่งยิ้ม
เหยียดขา ไปหยังนางคัดธรรมาสบ่ได้
มันแน่น
เออมันแน่น
กินอะไรไม่หลาย
มึงรถ L อยู่ไส L L L
เดี๋ยว
เออ อืม พริก
โดดแน่
พริกบ่สุดบ่เผ็ด
พริก กินแก้วล่ะ กินแก้วอ้วนอ้วนนั่งเล่นเกมอยู่พุ่น ก็ได้เข้าโทรศัพท์แล้วบ่สนใจยัง เพื่อนนั่น โอ้
โอ้ย
ขาดอีกแล้วโอ้ยอ๋อ
ไปใส่หัดเนาะ
ดวงดีส่งหมานเถอะเนาะ
ใส่หัดใส่มันก็รอ
หวก
บ่แม่นเอาเสือเมียมาใส่ติมันเถอะ นั่นขวดขาดขวดขาดเห็นว่าเขาก็ยังรักคนเสียตัวน้อยได้อยู่เด้อ
ชีวิตอืม
เอาปากหอดเปียกเลย
เมื่อวานเล่นสงกรานต์ไหม
เอา
กินเปียก
เมื่อคืนเนี่ย
แม่นน้องปลาป้ากินเปลือกเลยดิ
ลูกชายกลับมาตีสามครับ
เฮ้ยกิน
เล่นสงกรานต์กลับมาตีสาม
เล่นเส สาคามจิ
เมียน
บ่เห็นเขาอีแบมจิ
เด็กหน่อยเข้าไป
อยู่อตกอยู่ตลาดต้นสนไหม ตีสามน่ะ
อืม
ไหมไทยเพิ่นลงเพิ่นแล้วอยู่
อ๋อ
เขามาก่อน
เยอะหม่องใดต้นสน
อ่าอตกเกษตรเก้านั่นน่ะ มาเปลี่ยนเป็นต้นสน
อืม
ทางออกจนเป็นด้านใหญ่เขาเจ้าเป็นหมองจอดรถ
ตีสอง
เขาอีน้องแบมมาตอนไหนลูก
ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งแต่ทีเราก็ไม่เหี่ยว ได้ทำว่าได้ ดูพระท่านนั่น มาที่เพิ่นว่า
อืม
บ่มันถือตำรวจตั้งด่านสิว่าท่านว่า
เขาอีน้องแบมก็ไป
มันขึ้นอ่ะ
อืม คือขโม
เด็กหน่อยมันมักเนาะ
อันนี้คุณหมอเขากินนั่นมะม่วงป่าแล้วเนี่ย
อยากได้หลาย
มะม่วงป่า คนเหนียวอันของหวานกับนี่กินน้ำกันเนี่ย
มันหวานไปบุมันไม่หวานดอก มันต้องให้มันเหี่ยว มันหล่นไหม
มันโลนมันเลยจำ
อืม
เบิดลงแจกเลยบ้านเด็ดถ้ามันแก่แล้วเพื่อเด็ดลงมาบ่มไหม
ครับ
มันก็จะ
อ้อมหัวกระแซบ
นั่น
แกงหัวกระแซบ
ป้าว่า
อัน
สูตรมันนั่น
อ้อมเขียดหมูกระแซบ
หล่นมันบ่ได้
เหลือเต็มจาน
อืม
ไปหยังไว้กินแมลงน้ำ เบิ่นว่าของแซ่บต้องเอาไปกินต้องไปกินน้ำ เบิ่นว่าว่าของแซ่บบ่หมดมันหลาย มันหลายคือเบิ่นว่านั่นล่ะ
บ่อึดบ่อยาก
อืม ผมบืดว่าอยากหรือว่าบ่หลายแท้ดิเวลาพี่อาจเดี๋ยวเปิดหมอดู อืม อันนี้ อ้อมเขียนโม่อีกเนี่ย นี่เต็มจานกับเต็มจานเนี่ย
ถวยถวยถวย
นี่แกง อืม อันนี้มีหมอนั่นอีกละเปิดออก อันนั้น หนึ่ง
กระดูกอ่อน
ไอหนึ่งกระดูกอ่อนหมู เหมือนหนึ่งไก่ไหมเครื่องคล้ายๆหนึ่งไก่ไหมแต่ว่าเอาหมูใส่แทนไหม
กลายเป็นผัดกะเพราแทนเราเลย
อ่า แก้ว
ปลาจิ้มบ่
เนี่ย
กระดูกอ่อนเด้
พี่อาจไม่ใช่ม่วงน้อยนะครับอันนี้คือมะม่วงป่า
ไหมไปจิ้มไหม
อืม
บอกกับตักใส่ที่ก็
อืม นี่แหละน้ำบ่อในอ้วน
ไปจิ้ม
ฝนตกจากจากทั้งพี่ บอกว่าตกข่อยทั้งทั้งข่อยนะ เปียงเตียง เพราะว่า
แปลจะกินอันนี้แหละแปลอยู่ในรถ
ใช้เขาหน้าปัง
ต้มอึ่งบ่ได้ปีใหม่
อืม อือมันได้กินเนาะปีนี้เนาะอ่าบนหง อย่างน้อยอย่างน้อยเดือนหกเลย
หมู่เพิ่นได้กินแล้วก็มี
อืม ครับ
อีกจักหน่อยนี่ ถ้าเปได้บ่หลาย
ความเขียนโม่ไหมนิดเดียว อ่อมเขียดโม้ อืม งาไปอยู่แล้วก็เป็นพี่สาวเนี่ยสู้กิน มาตามา กินบ้านบ้านเขาได้กินรส คุณหมอให้เป็นยังกินไทย
อืมลากก็ให้เป็นอยู่ดอก
จ้ะ
แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้
แกงจีเล็กแกงแล้วมา
ต้มปลา
คน แต่ว่าลูกคนบ่กินบ่ค่อยกินเนี่ย ลูกกินอันนี้ไหม เกาหลีหมดนี้ลูกอ่ะกินมาม่าไปถึงตัว มาม่าเกาหลีกินพิซซ่า
อาหารญี่ปุ่นเนาะ
กินนั่น แม่น
เขากินอาหารญี่ปุ่น
กินพวกกัน เนี่ยกะลามที่หั่นหั่นหั่นไหมอัน
อิหยัง
อันที่เอาหมูเป็นหั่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 นไหม
อันเขาเอิ้นหยังก่อน
เคบับ
เออกำลังคาบ
อืม
<laughs> กำลังปากคาบ
อืมเคบับ
หลากหลายหลากหลายซื้อมาก็บ่หมด
อืม แซ่บหลาย แซ่บ แซ่บแต่ว่านั้นกินบ่หมด เป็นจังบ่หมดมันหลายจงไว้กินน้ำ อืม มีผู้พาว่าดอกว่าจะเตือนเจ้าเห็นบ่ อืม แซ่บแต่บ่หมด
กล้วยมื้อนี้มันนั่นคือเป็นสุกเขียวบ่บ่เป็นสุก
แม่งหลายพุ่นนะ อืม
อิหยัง
กล้วย
อืม
มันบ่สุกเหลือง
เอาหนึ่งวันหนึ่งวัน
แสดงว่ามันมีหมู่สุกเขียว
จะว่าอยู่นี่ใบใหญ่เห็นบ่
หืม ยัง
ใบยานางอ้วนน่ะใบบักใหญ่ค่ะเป็นคือเป็นคืออยู่
อืม อย่านางหลายเลยใบบุกย้อยอย่านาง
แต่ใบยังไง
บ้านเฮาใบน้อยๆเนาะ
เดี๋ยวมันอันนั้นสิส่วนให้ไหมเฮ็ดให้ไหม
อืมเห็นได้ไหมเนี่ยแบบนั้นเอาไปแล้วมันบ่เกิดหรอก
มันยังอยู่ต้นหนึ่งอยู่สิไปลงใหม่อยู่ แล้วมันต้องข่อยอีกล่ะ
อืม ยังก่อน
ไปตัดอีกเดี๋ยวบ้างแล้วหั่นไปน้ำเบิง
ยัง
นี่ล่ะ ไปไว้อยู่ข้างกอเก้า ผักแค่ดอกแค่ไหม มันอยู่หันมันมีต้นหนึ่ง
เอาแล้วไอ้ตาดูเดี๋ยว
นั่นละขอยไปได้มันมีเงี้ยหายจ่อยซะเนาะ
เออโทรหายายแล้วกิน
อืม อืมป้า
ตุ่มมันเปิดทันได้ลืมต้น
อืม โอ้ยไม่ใช่มะม่วง ม่วงปลาจะกินเปลือกได้ เอ้ยม่วงหน่อยบ่กินเนี่ย
ด่างบ้านนั่นจ้ะ
อืมม่วงปลาเขากินเปลือกเนี่ย
บ่เคยกินเนาะ
แม่นเขากินเปลือกมันเนาะ
ไอ้หมูสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไอ้หมูกินข้าว กินแล้วล่ะแม่หมู อ๋อมหวก เอา
คือบ่รับกันเลย
แม่หมู อ๋อมหวกอ๋อมหวกอันนี้แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มอันนี้ อันที่ว่าเหมือนหลายกระมูลแม่นั่นนี่อัน
ฮัลโหลยาย
ยังก่อนอ้อมเกโม
เขามาเหรอดิยายไปไป อ๋อเพิ่นเฮ็ดอยู่แม่นบ่ เด้เออเออ
ครับครับ
เดี๋ยวเขา เขากินข้าวอยู่
บ่บ้านเฮ็ดไปเบิ่งหลายไป กำลังเฮ็ดเตี่ย
อืม
เออกำลังเฮ็ดเกิดคนละเทียซะละ ครับครับ
จ้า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 บ่เป็นหยัง เดี๋ยวออกไปตามหลัง จ้า
บ่ได้โทรหากันก่อนเนาะ
โตแล้ว คนเฝ้า
มะม่วงป่า แซ่บ มันจำนี่ล่ะมันแซ่บ ม่วงป่าถ้าเป็นมะม่วงน้อย มันจะ นี่ยังกินเปียกไว้เรื่องนี้เนาะ น้อย ม่วงป่า แซ่บ มะม่วงป่ามันจะกินทั้งเปลือกได้ ครับผมขอบคุณครับผมสิลงครับยี่สิบนาทีแล้ว กินมะม่วงม่วงเลยนี่ก่อน ผมจะมาส่งกระดูกยาครับ ปูยา ตายาย จับ เอา แม่หมูส่งมาทางไหนแม่หมูแอดเฟซผมมาหนุ่มหน้ามนคนสุขใจคนไข้เนี่ย สุขใจคนไข้เนี่ยภายในเบอร์โทรมาศูนย์แปดเก้าเก้าสองเจ็ดสี่แปดศูนย์หก ผมจะบอกเลยแล้วจะได้ต่อโทรหากัน เดี๋ยวความหวานจะส่งไปให้กินให้กิน อ่ะน้ำไหมมา ควายออกกล้องนะ
เองเหรอ
หมอสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณกิ่งแก้วปูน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 
เนี่ยบ่ได้กินบ่ได้ยินเสียงเด้อ
กิ่งแก้วมาเนี่ย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
อยู่ดีมีแห้งนะครับ ศูนย์แปดเก้าเก้าสองเจ็ดสี่แปดศูนย์หกแม่หมู
เบอร์พร้อมเพย์
พร้อมพี่เอา ไป ลงแล้วเราหมดเลยไม่ได้กิน ประมาณพูดต้องโอเคครับเดี๋ยวผม
ว่าสิส่งของไปอยู่ร้านสาวแล้วบ่
เดี๋ยวนะ แอมเดี๋ยวเราผมแคปหน้าจอไปก่อน โอเคครับ
เอาอันว่าโทรมาแล้วบ่
ไปแล้วนะครับผม
ฮัลโหล
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับเราทักไปครับ
ที่ใครละเตีย
มาถึงแก้วสวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
ถามว่าไข้ขึ้นไปแล้วนี่บ่ไข้ขึ้นหรอกค่ะเราครับ ไอ้แต่เราเป็นอันอันที่
ไปแล้วนะครับ
บอกงานสมองเราขาดขาดเลือดขาดมันไปออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง
โอเคครับ
มันเป็นดูมันมันก็สิหนักลงไปเรื่อยๆ